สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง ครั้งนี้นะครับผมจะนำหนังสือหายากเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นผลงานของ เบรนแดน เบอร์ชาร์ด นะครับ เล่มนั้นชื่อภาษาไทยคือ ผู้ส่งสารอันมั่งคั่ง หรือชื่อภาษาอังกฤษน่าสนใจกว่านะครับ มันชื่อว่า The Millionaire Messenger นะครับ แนวหนังสือนะครับ เป็นเคล็ดลับบางส่วนของตัวเบรนแดน เบอร์ชาร์ดเอง โดยการที่เขาเนี่ยมีองค์ความรู้บางอย่าง แล้วสามารถนำมันมาเปลี่ยนเป็นรายได้จนมีความร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นมานะครับ มันช่างเหมาะมากๆกับยุคสมัยที่การสร้างตัวตนหรือการมีชื่อเสียงเนี่ยทำได้ไม่ยากเท่ายุคสมัยก่อน สิ่งที่เราทุกคนควรจะมีนะครับ นอกไปจากสิ่งที่สามารถเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ก็ยังจะต้องมีความกล้า มีเสน่ห์เฉพาะตัว มีข้อมูลสำคัญ และสิ่งที่เราควรมีอย่างมากนั่นก็คือ วิธีการสร้างรายได้จากความรู้ของตัวเอง เบรนแดน เบอร์ชาร์ดนะครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ เขาเป็นนักเขียน นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นโค้ชที่ค่าตัวสูงมาก ความเชี่ยวชาญของเขาคือการกระตุ้นให้ผู้คนพัฒนาศักยภาพของตนออกมาอย่างเต็มที่ ทั้งยังมีการฝึกนิสัยของคนสำเร็จผ่านหนังสือ หลักสูตรสัมมนา ดี วี ดี และอื่นๆ นอกจากนั้นเขายังมี connection กับบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการผู้เชี่ยวชาญระดับโลก อาทิ แอนโทนี โรบินส์ ไบรอัน เทรซี่ ดีพัก โชพรา และอื่นๆ อีกมากมาย จุดเปลี่ยนที่สำคัญของเขานะครับ เกิดเมื่อตอนที่อายุได้ สิบเก้า ปี ช่วงนั้นเขาเพิ่งอกหักอย่างรุนแรงกับหญิงสาวที่รักกันมานาน ชีวิตดำดิ่งสู่ความหดหู่อย่างที่สุด แต่เรื่องนั้นนะครับกลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่งเพื่อนเป็นคนขับนะครับ ระหว่างที่รถกำลังพลิกคว่ำ เขาเห็นภาพช้านะครับในอดีตขึ้นมาในหัว รวมทั้งได้ยินเสียงอีกด้วย เสียงนะครับได้ถามคำถามสำคัญแก่เขาสามข้อว่า ข้อหนึ่ง ฉันได้ใช้ชีวิตหรือไม่ ข้อสอง ฉันได้รักหรือไม่ และข้อสาม ฉันสำคัญหรือไม่ แต่เป็นโชคดีของเขานะครับ ที่อุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยเขาไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็มีกระดูกหักและมีบาดแผลบ้าง คำถามที่เขาถามระหว่างเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาไม่อาจลืมได้ และหลังจากนั้นเขาก็สามารถตอบคำถามทั้งสามข้อได้ด้วยตัวเอง และเจ้าความรู้สึกหลังจากที่ผ่านประสบการณ์เฉียดตายเนี่ยมันทำให้เขามีความคิดว่าตัวเองกำลังได้รับโอกาสที่สองเพื่อทำชีวิตของตัวเองให้ยอดเยี่ยมกว่าเดิม หลังจากวันนั้น เบรนดอนก็เปลี่ยนความคิดกับต้องเรียนรู้อีกหลายอย่าง แน่นอนว่าเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและง่ายดาย เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเราก็คงจะไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ละครับ ทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้มหาศาลจากการสื่อสารทั้งการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนนับล้าน หนังสือเล่มนี้เมื่ออ่านจบคุณจะได้หลักคิดที่ว่า เรื่องราว ความรู้ ประสบการณ์ในชีวิตของคุณมีความสำคัญและมีคุณค่ามากกว่าที่คุณรู้ หน้าที่ของคุณที่สามารถตอบแทนโลกได้คือแบ่งปันเรื่องราวของคุณ เพื่อให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จได้มากขึ้น เมื่อคุณทำสิ่งดีๆให้แก่ผู้อื่น แล้วโลกจะตอบแทนคุณ หากคุณทำได้นะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ คุณจะได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญและสร้างคุณค่าได้รับผลตอบแทนอย่างสูง ทั้งทำให้ชีวิตของคุณและชีวิตผู้อื่นมีคุณค่ามากขึ้น ผมจะให้หลักคิด เก้า ข้อของหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่คุณสามารถจะไปทำงานต่อได้เลย เก้า ข้อที่ว่านะครับ มีดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้คุณเลือกความเชี่ยวชาญของตัวเอง และประกาศให้คนอื่นได้รับรู้ การประกาศเนี่ยไม่ได้เป็นการทำแบบว่าอยู่ดีๆก็ไปประกาศที่หน้าเพจหรือหน้าเว็บไซต์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่เป็นการค่อยๆทำสิ่งที่คุณทำได้ดีนะครับ แล้วค่อยๆลงไปเรื่อยๆ แล้วผู้คนเนี่ยจะรับรู้ได้เอง ข้อที่สอง เลือกผู้ฟังของคุณและสื่อสารให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้ว ผู้ฟังนะครับจะเป็นคนที่มีอายุอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะครับ ข้อที่สาม ค้นหาปัญหาของผู้ฟังให้พบ มีหลายแหล่งนะครับที่คุณสามารถจะไปหาปัญหาที่ว่านี้ได้ พันทิปก็เป็นส่วนหนึ่ง หรือไม่ก็เป็นความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยแหละ จำไว้ว่าปัญหาของคุณเองเนี่ยหลายครั้งก็เป็นปัญหาของผู้คนส่วนใหญ่ด้วย ข้อที่สี่ อธิบายให้ผู้ฟังได้รู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นนิสัยดั้งเดิมของมนุษย์เราทุกคนเนี่ย คือเรามักจะอยากรู้เรื่องราวของคนอื่น และยิ่งเป็นประสบการณ์โดยตรงเนี่ย เราจะอยากรู้มาก หลายๆ ครั้งเนี่ยคุณอาจจะมองว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์หรือมีคุณค่าอะไร แต่การแบ่งปันออกไปไม่แน่นะครับ มันอาจจะสร้างผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่โดยที่คุณคาดไม่ถึงเลยก็ได้ ข้อที่ห้านะครับ สร้างสื่อของคุณเพื่อการแก้ปัญหา ในยุคสมัยนี้คือการทำเพจ แต่ปัจจุบันนะครับเพจก็ลดการมองเห็นไปเยอะแล้ว คุณก็แต่ผมก็ยังเชื่อว่าการทำเพจเนี่ยยังเป็นเครื่องมือที่ดีในการเผยแพร่สิ่งที่คุณรู้ คุณอาจจะทำ YouTube อาจจะเขียน อีบุ๊ก หรืออาจจะทำอะไรได้อีกหลายอย่าง ก็ไปค้นหาตามความถนัดของตัวคุณนะครับ ข้อที่หก เขาบอกให้สร้างเว็บไซต์นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่มีและมันเป็นค่าใช้จ่ายที่อาจจะยังไม่จำเป็นเนาะ ก็ดูแล้วกันนะครับว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหน ข้อที่เจ็ด ประกาศสินค้าและบริการของคุณ สำหรับข้อนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของสินค้าและบริการ ซึ่งต่างไปจากความเชี่ยวชาญนะครับ สินค้าและบริการคืออะไร ก็อาจจะเป็นสินค้าที่มันจับต้องได้ คุณอาจจะผลิตอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นของกิน อาจจะเป็นอะไรก็โพสต์ลงไปเลยนะครับ หรือว่าเล่าออกไปทางสื่อต่างๆที่คุณมีนะครับ ข้อที่แปด หาโอกาสพบและเป็นพันธมิตรกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ข้อนี้นะครับ การเข้าสัมมนาหรือว่าการไปดู YouTube ของคนเก่ง คนที่ทำอะไรบางอย่างที่เหมือนกับคุณ ใกล้เคียงกับคุณ หรือเป็นสิ่งที่คุณสนใจเนี่ย ก็จะมีประโยชน์มากๆเลย หรือก็ทำหน้าที่ของคุณไปตามเพจ หรือว่าตาม YouTube แล้วมันจะดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณเข้ามาได้เอง ข้อนี้ผมขอยืนยันจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยนะครับ ว่าทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยมันดึงดูดได้จริงๆ ข้อที่เก้านะครับ ทำอย่างต่อเนื่องและควรทำให้แตกต่าง ถ้าตอนนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะทำให้แตกต่างอย่างไรนะครับ ก็ทำไปต่อเนื่อง แล้วตัวคุณเองเนี่ยจะมีการฝึก skill แล้วคุณจะสังเกตได้ดีขึ้นได้เก่งขึ้น แล้วความแตกต่างมันจะค่อยๆเกิดขึ้นได้เอง เอาล่ะครับ เบรนดอน เบอร์ชาร์ดนะครับ เขียนวิธีการหาเงินไว้แบบลึกและละเอียดมากๆ แต่ ผมก็ยังมองว่าวิธีการของเขาเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับเป็นในทางประเทศอเมริกาที่เขาอยู่มากกว่า สุดท้ายนี้นะครับ การจะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้าง มันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ และมันเป็นเรื่องของความอดทน รวมทั้งการลองผิดลองถูก ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในการทำไม่กี่ครั้ง แต่ก็มีหลายคนกว่าที่พอทำไปได้สักระยะแล้วก็ล้มเลิก เพราะว่ามันไม่ได้รับผลตอบรับอย่างที่เขาคาดหวังไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยให้ลงมือทำไปเรื่อยๆก่อน แล้วเหตุการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ค่อยมาว่ากัน ผมขอยืมคำพูดของคุณเสกสรรปั้น YouTube มาที่ผมเป็นแฟนประจำเขาและติดตามอยู่ตลอดนะครับ คือให้ลงมือเฮ็ดนะครับ หมายถึงว่าให้ทำไปเรื่อยๆเถอะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆเข้ารูปเข้ารอย และคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้อย่างตัวจริง เอาละครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ